สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันนะคะ ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาไหมเนาะ อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด แอดให้เด่นไปที่ หก แปด ห้า รูดที่ หก นะคะ อ่า มาดูกันนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะ สามสี่ศูนย์ นะคะ สามสี่ศูนย์ ล่าง หนึ่งหก นะคะ เด่นที่ หก มาเนาะ วิ่งรูดที่ หก มานะคะ แอดมี หกหนึ่ง นะคะ พี่น้องจ๋ามาที่ตัวกลับเนาะ อ่า มาในตัวกลับนะคะ พิเศษนะคะ สามเก้าเก้า แล้วก็ ห้าหก เนาะ เด่นที่ห้ามา เด่นที่ห้ามา เด่นที่หกมานะคะ แอดมี หกห้า มาตัวกลับอีกแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า จะมาตรงๆก็ไม่มาเนาะ มาตัวกลับนะคะ แล้วก็ปกตินะคะ ห้าเจ็ดหนึ่ง ล่าง เจ็ดหก นะคะ แอดมี หกเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า มาในตัวกลับเช่นกันเนาะ ส่วน อ่า ใคร นำห้าเนาะ ห้าไปเป็นแนวทางนะคะ ก็มีนะคะ แต่ห้า ห้ามาหลักร้อยหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า วี ไอ พี นะคะ ห้าแปดศูนย์ ล่าง ห้าสี่ เนาะ อ่า นำห้าไปเป็นแนวทางก็ได้ ห้าสี่ นะคะ อ่า หกก็มาสามคู่นะคะ พี่น้องจ๋า แต่มาตัวกลับทั้งหมดเลยเนาะ อ่า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ พี่น้องจ๋า อ่า ไปตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสอง นะคะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า อ่า ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ อ่า สำหรับตัวเด่นในวันนี้เนาะ มาดูกันนะคะ อ่า ตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีสองนะคะ มีเจ็ด แล้วก็มีสาม อ่า มีสอง มีเจ็ด มีสาม แอดวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋ายังคงรูดที่เจ็ดเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบเจ็ดก็สามารถนำสองกับสามไปพิจารณาดูนะคะ อ่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเน้นให้นะคะก็สามารถนำตัวอื่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ เจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องจ๋าเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้านะคะ อ่ะเจ็ดเก้าด้วย อ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่าแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ